คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟัง ในคำขอคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณละไมแข็ง ศรัทธาของคุณละไมขันแข็ง รับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับบิดามารดาครูอาจารย์ญาติและเทวดาทั้งหลายครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณละไมขันแข็งมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทาน ชนะการให้ทางปวง มหากุศลจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณละไมขันแข็งพร้อมทั้งบิดามารดาครูอาจารย์ญาติและเทวดาทั้งหลาย จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้รายการเปิด รายการตามทางพระพุทธเจ้าคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณจ่าสิบเอกสำราญเกิดเปี่ยมรับเป็นเจ้าภาพครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของจ่าสิบเอกสำราญเกิดเปี่ยมกันนะครับ แล้วก็คืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ ที่จะยังรู้อัธยาศัยที่เราเคยสะสมไว้ ว่าชาติหนึ่งเคยมาเรียนรูปปรมัตถ์ เคยมาเรียนอภิธรรม เคยมาเรียนเรื่องรูปปรมัตถ์เคยปฏิบัติวิปัสสนารู้รูปรู้นามเห็นความเป็นจริงของรูปนามแม้โดยปริยัติเคยโยนิโสมนสิการมายังไม่ถึงขั้นญาณ ก็เป็นกองทุนของชีวิตได้ที่พระสัมมาเจ้าองค์ต่อไปมีพุทธจักขุ ญาณอย่างรู้อัธยาศัยที่เราสะสมไว้ ฉะนั้นอริยบุคคลต่างๆที่พ้นทุกข์ได้เนี่ย ไม่ใช่อยู่ๆเขาพ้นทุกข์หรอกครับเขามีกองทุนเก่าสะสมไว้ มีบุญได้พบพระพุทธเจ้าเหมือนจุลปันถก เคยสะสมไว้ นะ แค่แค่เพียงโยนิโสมนสิการอัตภาพร่างกายนี้มีแต่สิ่งปฏิกูลมีแต่ความสกปรกแค่เอาผ้าขาวๆนะเช็ดพระพักตร์มาดูแล้วก็เห็นความสกปรกที่มีอัตภาพนี้แค่เนี้ยเขายังเป็นกองทุนทำให้เข้าถึงอริยมรรคอริยผลได้เมื่อได้พบพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้ามี พุทธจักขุ ญาณอย่างรู้อัธยาศัยใครเคยสะสมอบรมอะไรไว้ ฉะนั้นจึงไม่เป็นกองจึงไม่เป็นโมฆะเลยนะฮะ จึงไม่เป็นโมฆะสำหรับชีวิตเราที่ได้มีกองทุนของชีวิตจากการเรียนจากการศึกษาจากการที่ได้เคยปฏิบัติเคยโยนิโสมนสิการตรง ตามที่พระพุทธเจ้าได้สักตรัสสอนไว้ นี่คือเป็นกองทุนของชีวิตฉะนั้นพุทธจักขุ มีอยู่ในพระพุทธเจ้าเท่านั้น ฉะนั้นเราอย่าไปหา อย่าไปขอความเห็นใจจากใครๆเลยครับ คนที่เราไปขอความเห็นใจจากเขาเขาไม่มีพุทธจักขุหรอก ไม่มีใครเห็นใจเราหรอกครับ มีพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ ที่มีพุทธจักขุเห็นใจเรา นั้นเราขยันทำความดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขยันโยนิโสมนสิการให้ตรงจากที่พุทธเจ้าองค์นี้สอนไว้อย่างไร นี่คือกองทุนของชีวิตเรา เมื่อถึงคราว ตกทุกข์ตกยากแต่มีบุญได้พบพระพุทธเจ้าจากการที่เรามีกองทุนพระเจ้าเห็นกองทุนของเรามีรองรับที่จะช่วยได้พุทธองค์ก็ช่วย แม้องคุลิมานเนี่ย ถ้าหากองคุลิมานไม่เคยสะสมความดีในอดีตชาติไว้ พระพุทธเจ้าก็ไม่เห็นความดี ที่จะไปช่วยได้ แต่พระองคุลิมานเห็นความดีที่จะสามารถให้บรรลุเข้าถึงอริยมรรคอริยผลได้ พระพุทธเจ้าจึงได้ไปช่วยองคุลิมาน ฉะนั้นเราจะต้องมีดีเอาไว้ให้พระพุทธเจ้าช่วยนะครับ เหมือนจุลปันถกมีเดียไว้ให้พระพุทธเจ้าช่วย นะฉะนั้นจะทำบุญทำกุศลใดๆนะฮะตั้งความปรารถนาขอพบคนนั้นขอพบคนนี้เลิกเถอะครับ ขอพบได้เพียงคนเดียวพอ คือ ขอพบพระพุทธเจ้านะใช่ไหมครับ นั่นแหละครับประเสริฐที่สุดนะ นะผู้ที่ช่วยเราได้คนที่เห็นใจเราจริงๆรู้ใจเราจริงๆมีพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละครับ อย่าไปขอความเห็นใจจากใครเลยเพราะมีใครรู้ใจเราเข้าพุทธเจ้าหรอกครับ มีพระพุทธเจ้าองค์นั้นที่รู้ใจหมู่สัตว์สัตว์โลกได้อย่างแท้จริงได้นะครับ ฉะนั้น พุทธจักขุ หมายถึงญาณ ที่ยังรู้อัธยาศัยของสัตว์โลกนะ มีอยู่ใน วิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ประการที่สองครับสมันตจักขุ นะคำว่าจักขุเห็นไหมมีเยอะเลย เราก็มีอยู่เคียงจักขุเดียวนะฮะ เรามีจักขุอะไรฮะ เรามีแค่จักขุประสาทกับจักขุวิญญาณ แต่พระพุทธเจ้านอกจากจะมีจักขุประสาทมีจักขุวิญญาณแล้วยังมีพุทธจักขุนะ มีสมันตจักขุ สมันตจักขุในที่นี้หมายถึงสัพพัญญุตญาณ อ่าสัพพันนี่มาจากคำว่าสัพพะ นะสัพพะก็แปลว่าทั้งหลายทั้งปวงนะ อายุตญาณก็คืออย่างรู้ในอดีตชาติของหมู่สัตว์บุคคลทั้งหลายทั้งปวงรู้ทั้งหมดนะสัพพัญญุตญาณนะ นะรู้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเลย นั่นคือสมันตจักขุนะฮะ ประการที่สามญาณจักขุ นะหมายถึงอรหัตมรรคญาณนะครับ นั่นใครปฏิบัติเข้าถึงอรหัตตมรรคตั้งแต่โส โสดาปัตติมรรคเป็นขั้นต้นสกทาคามิมรรคขั้นที่สองอนาคามิมรรคขั้นที่สามอรหัตตมรรคขั้นที่สี่นั่นคือญาณจักขุนะ เข้าถึงญาณจักขุนะ นี่คือความหมายของคำว่าญาณจักขุหมายถึงอรหัตมรรคญาณนะครับ ประการที่สี่ธรรมจักขุ ธรรมจักขุอุตปาธินึกออกเลยใช่ไหมครับ นะซึ่งมีอยู่ในธรรมจักรปวัตตนสูตรเราเรียกว่าธรรมจักขุก็ได้ นะจะมีคำหนึ่งที่สวดถึงคือจักขุงอุตปาธิ คำว่าจักขุงอุตปาธิเนี่ยมีอยู่ในพระธรรมจักรปวัตตนสูตร หมายถึงอริยมรรคเบื้องต้น สามประการนะครับ อริยมรรคเบื้องต้นสามประการอันประกอบด้วยโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรค นี่คือจักขุงอุทปาธินะครับ นะจักขุอุทปาธิคือธรรมจักขุ นะดวงตาเห็นธรรมได้เกิดขึ้นแก่ใครเป็นคนแรกครับ โกณฑัญญะ ดวงตาเห็นธรรมได้เกิดขึ้นแก่ใครเป็นคนที่สองครับ โกณฑัญญะและก็วัปปะ ภัททิยะมหานามะอัสสชินะฮะ ทั้งห้าประการนี้ได้ดวงตาเห็นธรรมคนละวันละวันละวัน หาทำไมไม่เห็นธรรมซะพร้อมกันล่ะครับ อ่า อ่าสะสมกองทุนมาไม่เท่ากัน ฉะนั้นฟังครั้งแรกก็สามารถบรรลุได้ทันที ต้องฟังเป็นครั้งที่สองจึงจะบรรลุได้ต้องฟังครั้งที่สามจึงจะบรรลุได้ ต้องฟังครั้งที่สี่จึงจะบรรลุได้ และต้องฟังครั้งที่ห้าจึงจะบรรลุได้ นะบางที เราฟังใครพูดนะมันไม่ค่อยบรรลุหรอกนะ ใช่ไหม มันจะต้องอะไรแน่ <laughs> อะไรแน่ครั้งเดียวก็ยังน่าฟังไม่อะไรแน่สองครั้งยังไม่เข้าใจเลยนะ <laughs> อายุมากๆเข้าก็มีโรคอะไรแน่เข้าแทรก <laughs> เพราะมันหลงหลงลืมลืม ฟังแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจ งั้นฟังแล้วต้องมีคำถามอะไรแน่ มีคนก็ถาม ว่าอาจารย์เป็นโรคอะไรผมเป็นโรคใหม่นะ โรคอะไรแน่ เพราะว่าหูมันเริ่มอื้อ ฟังคำแรกไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจต้องมีคำถาม นะก็เลยเป็นโรคใหม่โรคอะไรแน่ เอาตกลงธรรมจักร นะธรรมจักขุ ธรรมจักขุงนะ หมายถึงอริยมรรคเบื้องต้นสามประการ ยันดวงตาเห็นธรรมหรือธรรมจักขุ หรือว่าจักขุได้เกิดขึ้นนะคำว่าจักขุในที่นี้หมายถึงอริยมรรคนะครับ มีโสดาปัตติมรรคเป็นต้นถึงอนาคามีมรรค นะส่วนอรหัตตมรรคนั้นไม่เรียกว่าธรรมจักขุใช่ไหมครับ อรหัตตมรรคนั้นเรียกกันว่า ญาณจักขุ นะญาณจักขุ อรหัตตมรรคนะส่วนธรรมจักขุนั้นหมายถึงอริยมรรคเบื้องต่ำสามประการนะครับ ประการที่สี่ของปัญญาจักขุมีห้า คือทิพจักขุ นะทิพจักขุก็คือญาณจักขุ ญาณที่รู้ด้วยตาทิพย์ รู้ด้วยตาทิพย์ ฉะนั้นก็ อย่างเรานี่ต้องเห็นด้วยตาเนื้อนะฮะ ผู้ที่สามารถทำอภิญญาจิตให้เกิดได้ถึงขั้นมีตาทิพย์ ก็คือ สามารถที่จะเห็นได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยตาเนื้อ ตาเนื้อก็อาศัยจักขุประสาทกับจักขุวิญญาณนะครับ ส่วน จักขุทิพย์นั้นหมายถึงรู้ด้วยตาทิพย์คือญาณที่ยังรู้ พิเศษนอกเหนือวิสัยของ นอกเหนือวิสัยของมนุษย์ธรรมดาทั่วไป นั่นคือเรียกกันว่าตาทิพย์นะ ก็คือสามารถ เห็นได้โดยที่ไม่ต้อง ใช้ตาเนื้อเห็น อันนี้ก็เป็นคุณพิเศษของคำว่าปัญญาจักขุ หนึ่งในปัญญาห้าประการนะครับ อ้าวตกลง เราได้ศึกษาถึง จักขุนาเป็นที่เข้าใจแล้วนะครับว่า ว่าโดยคำว่าจักขุก็จะมีทั้ง นะ ปสาทจักขุ นะ ปสาทจักขุ แล้วก็ จักขุวิญญาณคำว่าจักขุแล้วมียังพุทธจักขุอีกห้าประการคือปัญญาจักขุห้าประการนะครับ ต่อไป เราศึกษาถึงปสาทรูปที่สอง นั่นคือโสตปสาทะหรือเรียกกันว่าประสาทหูนะครับ โสตปสาทะคือโสตประสาทนั่นแหละครับเป็นรูปที่เป็นความใส สามารถรับเสียงได้ สามารถรับเสียงได้ก็หมายถึง นะเสียงเนี่ยมาปรากฏที่ตรงนั้นได้ แต่ผู้ได้ยินนั้นไม่ใช่โสตประสาทนะครับ ได้ยินเนี่ยเป็นโสตวิญญาณ แต่ที่รับโสตประสาทเข้ามาปรากฏตรงตำแหน่งนั้นได้เนี่ยคือโสตประสาทนะครับนะ เราเรียกกันว่าประสาทหู นั่นคือความหมายของคำว่าโสตประสาทนะครับเป็นรูปที่เป็นความใสที่เกิดจากกรรมนะ สามารถรับเสียงได้ เราเรียกว่าประสาทหู โสตประสาทนี้เกิดจากกรรมนะครับเราดูรายละเอียดนะครับ โสตประสาทหมายถึงประสาทหู อยู่ในช่องหู มีสันฐานเป็นวงวงคล้ายวงแหวน มีขนอันละเอียดอ่อนสีแดงปรากฏอยู่โดยรอบ เป็นวงแหวนอยู่ในหูนะครับ เป็นรูปที่เกิดจากกรรม นะ เป็นรูปที่เกิดจากกรรม อันนี้ก็ เป็นการศึกษาโดย ศึกษาถึงลักษณะของความปรากฏที่มีอยู่ใน ช่องหู หูทั้งหมดไม่ใช่โสตประสาทนะครับ นะจะได้โสตประสาทนั้น จึงเป็นส่วนหนึ่งของ สสัมภาระโสตะสสัมภาระโสตะหมายถึงหูทั้งหมดที่ประชุมกันอยู่เขาเรียกกันว่าใบหูนะฮะนะ ใบหูหรือว่าส่วนของหูทั้งหมดนั่นคือสสัมภาระ การได้ยินไม่ใช่สสัมภาระเป็นผู้ได้ยินนะครับ มีประสาทะ ทำหน้าที่อยู่ในช่องหู ประสาทะที่ทำหน้าที่ช่องหูเนี่ยเป็น มีสันฐานเป็นวงแหวนนะ เป็นวงวงคล้ายๆวงแหวนมีขนอันละเอียดอ่อนสีแดงปรากฏอยู่โดยรอบทีเดียว เป็นรูปที่เกิดจากกรรมครับ โสตประสาทนะเป็นรูปที่เกิดจากกรรมโดยสมุฏฐานเดียว สามารถรับเสียงได้ เป็นวัตถุเป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของโสตวิญญาณด้วยเป็นทวารอันเป็นทางให้เกิดโสตทวารวิถีด้วยครับ นี่คือรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับโสต ประสาท นะ สิ่งหนึ่งที่เราน่าจะมาวิเคราะห์รายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับโสตประสาทก็คือโสตประสาทนั้นเกิดจากกรรม นั้นการได้ยินเสียงก็มีเบื้องหลังนะครับที่จะได้ยินเสียงทิพย์ได้ยินเสียงเปรตได้ยินเสียงนอกพิภพได้ นะถ้าเคยเกี่ยวข้องกันมาก็ต้องได้ยินกันได้ นะเรื่องนี้ก็ อยากจะยกตัวอย่างมาให้ฟังนะครับ ครั้งที่พระเจ้าพิมพิสาร ทำบุญ ถวาย ถวายวัด เวฬุวันนะครับ ถวายวัดเวฬุวันแล้วก็ทำบุญฉลอง ทำบุญฉลองแล้วก็ ในการทำบุญคราวนี้ก็นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอริยสงฆ์ทั้งหมดก็ หนึ่งพันสองร้อย กว่าองค์ นะ ในช่วงเวลานั้น พระเจ้าพิมพิสาร ไม่ได้อุทิศส่วนกุศล ให้กับญาติของตน ที่เกิดเป็นเปรตอยู่ ถอยหลังไปเก้าสิบสองกัป ญาติของพระเจ้าพิมพิสารนั้น ได้ บริโภคอาหารที่เขาจัดเตรียมไว้ เพื่อที่ถวายแก่พระสงฆ์ ในญาติทั้งหลายนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็ยักยอกเอาของที่ถวายแก่สงฆ์นั้นน่ะ เอาของดีๆกินหมดไอ้ที่ไม่ดีก็ถวายพระไป นะฉะนั้นญาติทั้งหลายก็ ทั้งหมดเลยนะฮะ ตกนรกกันหมด ตกนรกกันไปทั้งหมดเลย พ้นจากนรกแล้วก็มาเกิดเป็นเปรต ติดตาม ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏถึงเก้าสิบสองกัป พบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์แรกในภัททกัปนี้นะฮะ ภัททกัปนี่เป็นภัททกัปที่เก้าสิบสองนะครับ ภัททกัปนี้เป็นภัททกัปที่เก้าสิบสอง ถ้าพูดอย่างเราให้เข้าใจก็เรียกว่าเก้าสิบสองแผ่นดินนะ เก้าสิบสองแผ่นดิน ผ่านโลกมาเก้าสิบสองใบ โลกใบนี้ชื่อว่าภัททกัป โลกใบนี้มีอายุ ห้าพุทธันดรนะฮะ พุทธันดรหนึ่งก็คือแผ่นดินสูงได้โยชน์หนึ่ง ห้าพันพุทธันดรก็แผ่นดินสูงได้ห้าโยชน์ โยชน์หนึ่งกี่กิโลครับ นะฮะ โยชน์หนึ่งสิบหกกิโล นะฮะ ฉะนั้นก็แผ่นดินสูงได้ โยชน์หนึ่งก็นับว่าเป็นหนึ่งพุทธันดร ภัททกัปนี้เป็นภัททกัปที่เก้าสิบสอง ขออภัย ภัททกัปนี้เป็นภัททกัปที่เก้าสิบสอง โลกใบนี้แผ่นดินนี้ชื่อว่าภัททกัปมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติได้ ห้าพระองค์ ผ่านไปแล้ว สี่องค์นะฮะ ผ่านไปแล้วสี่องค์จะมาข้างในอีกหนึ่งองค์โลกใบนี้ถึงจะหมดอายุ นะถึงจะหมดอายุ ฉะนั้นถอยหลังไปเก้าสิบสองกัป ญาติของพระเจ้าพิมพิสารตกนรก แล้วก็มาเกิดเป็นเปรตมนามาในภัททกัปนี้ เปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารพบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์แรกชื่อกากุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปถาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์แรกในภัททกัปนี้ว่า ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งญาติเนี่ย ตกนรกมาช้านาน แล้วก็มาเกิดเป็นเปรตได้รับความทุกข์ยากอดอยากยิ่งนักถามว่าเมื่อไรจะพ้นจากความอดอยากพ้นจากความทุกข์ยากสักทีหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์แรก ตอบว่าไงฮะ เราตอบท่านไม่ได้ ขอท่านจงคอยถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่สองเถอะ รอครับ รอถามพระพุทธเจ้าองค์ที่สองนะฮะ แผ่นดินสูงขึ้นอีก หนึ่งโยชน์นะหนึ่งชั่วพุทธันดรนะฮะ พบพระพุทธเจ้าองค์ที่สองก็ไปถาม ถามว่าข้าพระพุทธเจ้า อดอยากทุกข์ยากมา ตลอดเมื่อไรจะพ้นสักที พระสัมมาเจ้าองค์ที่สองก็ตอบว่าเราตอบท่านไม่ได้ แต่พุทธเจ้าองค์ที่สามจะตอบท่านได้ มีความหวังครับ มีความหวังว่าพระพุทธเจ้าองค์ที่สามจะตอบได้เราจะได้พ้นเมื่อไหร่ รอแผ่นดินสูงอีกหนึ่งโยชน์ พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่สามชื่อกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกตอบว่า เราสาไม่สามารถจะช่วยให้ท่านพ้นได้ แต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อไปชื่อว่าสมณะโคดมจะมาตรัสในภัตตกัปนี้ ญาติของท่าน ชื่อพิมพิสารจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินในแคว้นมคธ จะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านท่านจะพ้นจากการอดอยากในศาสนาของสมณะโคดมข้างหน้านี่ โหดีใจเหมือนว่าพรุ่งนี้แล้วนะ อีกหนึ่งชั่วพุทธันดรนะแต่ดีใจเหมือนว่าพรุ่งนี้เราก็จะพ้นแล้วนะ คอยอีกหนึ่งชั่วพุทธันดรจนกระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชื่อสมณะโคดม ได้ตรัสรู้อุบัติขึ้น พระเจ้าพิมพิสาร ได้ฟังธัมมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ดวงตาเห็นธรรม ถวายที่สร้างวัดเวฬุวัน แล้วก็ทำบุญ ฉลอง ไม่ได้อุทิศส่วนกุศลให้ เปรตญาติที่คอยมา เปรตญาติที่คอยมา สามชั่วพุทธันดรนะฮะ นามาถึงพุทธันดรที่สี่ที่หวังจะได้พ้นผิดหวัง เพราะพระเจ้าพิมพิสารไม่ได้อุทิศส่วนกุศลให้ จึงร้องไห้ทั้งคืนเลยนะครับ ส่งเสียงร้องไห้ผิดหวังผิดหวังเสียใจร้องไห้ส่งเสียงทั้งคืน มีผู้ได้ยินอยู่สองคน คือหนึ่งพระพุทธเจ้าได้ยินอยู่ สองก็คือพระเจ้าพิมพิสาร ทำไมคนทั้งเมืองจึงไม่ได้ยิน นี่ครับ คนทั้งเมืองไม่ได้ยินนะมีพระเจ้าพิมพิสารพระองค์เดียวไม่เป็นอันหลับอันนอนได้ยินแต่เสียงร้องไห้โหยหวน น่ากลัวยิ่งนัก ตื่นขึ้นแต่เช้าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทันทีครับ นอนไม่หลับพระพุทธเจ้าค่ะ นาไม่ได้ยินแต่เสียงที่ไม่เป็นมงคลเกรงว่าแผ่นดินนี้จะมีภัย แก่ข้าพระพุทธเจ้าจะมีภัยแก่มเหสีจะมีภัยแก่พระราชบุตรจะมีชัยแก่พระราชสมบัติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกว่ามหาบพิตรท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณละไมขันแข็งรับเป็นเจ้าภาพสร้างมหากุศลอุทิศให้กับบิดามารดาครูอาจารย์ญาติและเทวดาทั้งหลาย ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและรายการตามทางพุทธเจ้าคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของจ่าสิบเอกสำราญเกิดเปี่ยมรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของจ่าสิบเอกสำราญเกิดเปี่ยมกัน ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณละไมขันแข็งพร้อมทั้งบิดามารดาครูอาจารย์ญาติและเทวดาทั้งหลายและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สวงส่องรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย